สมชื่อคุณภาพคำว่ายืนหนึ่งเรื่องความฟินสำหรับ Narichy Thailand ล่าสุดเข้ารับรางวัลในงานประกาศรางวัลสุดปัง Thailand Health and Beauty Award 2023 ในสาขา Rising Star Business of Feminine Care โดยงานนี้ผู้บริหารคนเก่งอย่างคุณธัญญ์นรี ทิพธนมนต์สิริ เจ้าของแบรนด์ Narichy Thailand ผลิตภัณฑ์เพื่อคุณผู้หญิง ได้เดินทางมารับรางวัล THBA 2023 ด้วยตนเอง ณ The Crystal Box ชั้น 19 เกสรเออร์เบิร์นรีสอร์ท
ค่ะ ชื่อหนิงนะคะ ธัญนรี ทิพธนมนต์สิริ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดาวรุ่งค่ะ ก็ขอบคุณคณะกรรมการมากๆเลยค่ะ ที่มองเห็นถึงความตั้งใจของแบรนด์ Narichy ค่ะ ที่ตั้งใจทำมาในปี 2023 ค่ะ ก็จะผลิตสินค้าดีๆต่อไปค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นแบรนด์ที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวๆค่ะ สินค้าของเราจะเป็นสินค้า ในกลุ่มจุดซ่อนเร้นค่ะ ก็จะมีตัววิตามินเซรั่มนะคะ แล้วก็จะมีตัวมูสสบู่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นค่ะ ซึ่งสินค้าทั้งหมดเนี่ยเราก็ผลิตตามหลักอย.ค่ะ แล้วก็มาตรฐานสากลด้วยค่ะ ค่ะ กระแสตอบรับต้องบอกเลยว่าปีนี้รีวิวเยอะมาก ยอดขายโตขึ้นมา 100% เลยค่ะ เราไม่คิดว่าสินค้าแนวจุดซ่อนเร้นจะมีผู้หญิงแบบรีวิวใน TikTok ให้เยอะขนาดนี้ค่ะ ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ แผนปีหน้านะคะ ก็ตั้งใจที่จะผลิตสินค้าในกลุ่ม Product เดียวกันนะคะ มาเพิ่มอีกประมาณ 3-4 ตัวค่ะ แล้วก็ตั้งใจที่จะขยายตลาดไปที่ต่างประเทศค่ะ
มีแผนคิดไว้ไหมคะว่าถ้าเกิดเราทำในเรื่องของดูแลจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงแล้วเราจะมีเพิ่มเป็นของคุณผู้ชายหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อือฮึ มีค่ะ มีแผนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนิงจะมีแฟนด้วย ก็คือสินค้าทุกตัวต้องบอกก่อนเลยว่าหนิงอะใช้จริงค่ะ test จริงค่ะ ถ้าไม่ดีจริงเราจะไม่ทำแน่นอนค่ะ แล้วก็มีแผนที่จะขยับไปหมวดหมู่คุณผู้ชายเหมือนกันค่ะ มีค่ะ ตัวแทนจำหน่ายก็จะมีจำหน่ายกันใน Facebook แล้วก็ทาง TikTok ค่ะ ตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายประมาณ 200 คนที่จำหน่ายทั้งแบบทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ แต่ว่าพม่าแล้วก็กัมพูชากำลังขยายตลาดไปค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามช่องทางได้นะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok IG นะคะ Narichy Thailand ค่ะ หรือว่าสามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ แอดแล้วก็ Narichy ค่ะ